มาถึงในคลิปที่ เรียกว่าคลิปที่สองดีกว่านะครับ ก็อยู่กับผมโดนัทนะครับ ทางช่อง Harvest Moon Back to Nature นะครับ ก็มาติดตามในส่วนของ คลิปที่สองนะครับ แล้วก็เป็นวันที่สามในฤดูใบไม้ผลินะครับ ช่วงแรกผมก็มาเช็คปฏิทินเหมือนเดิมครับ วันนี้ยังไม่มี วันเกิดของของใครนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นวันหยุดของทางร้านขายเมล็ดพันธุ์นะครับเอาเป็นว่าวันนี้เก็บเงินก่อนละกันยังไปซื้อเมล็ดพันธุ์ไม่ได้ เงินมีอยู่ร้อยอ่าอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทครับ ที่เหลือก็รอเติบโตไปตามสเต็ปก่อนละกันครับ ราย รายรับนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท รายจ่าย ห้าร้อย บาทนะครับ เยอะกว่า ส่วนวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะได้เห็นคนแคระมาทั้งเจ็ดตัวครับ ก่อนอื่นขอบอกก่อนละกันครับ ผมใส่สูตรอยู่ทั้งหมด สี่ สูตรด้วยกันนะครับ ในการเล่นเกม แต่ไม่ได้ใส่จน เสียอรรถรสในการเล่นเกมครับ ก็จะมีสูตรเกี่ยวกับการ ผมขี้เกียจรดน้ำนะครับ ต้องบอกอ่าตามตรงเลยเคยรดน้ำแล้วปลูกผักเยอะๆแล้วรดไม่ทันจนค่ำก็มี เพราะว่ามันมีถามว่ารดอย่างเดียวทันไหม แต่ว่ามีกิจกรรมเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละวันเยอะเหมือนกันครับ แล้วก็มีสูตรเกี่ยวกับการ ตกปลาเร็วนะครับ รวมไปถึงสูตรหัวใจของคนแคระนี้ผมใส่ให้เต็มตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปติดตามการเล่นเกมดีกว่านะครับ นอกจากนี้ผมมีคู่มือไว้ดูด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นเล่มนะครับ ก็ทำเป็นเอกสาร ไว้ดูในหน้าจอคอมนี่แหละนะครับ ตอนนี้ มาเช็คนะครับ ตรงนี้ที่ทีวีนะครับ ก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องของสภาพภูมิอากาศในวันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้อากาศ แจ่มใสนะครับ ฝนไม่ตก แดดออกอย่างเดียวนะครับ ก็มาทำภารกิจกันต่อ ก่อนอื่นก็มาเรียกเจ้าหมาน้อย ยังไม่ค่อยจะมานะครับ ความผูกพันเรากับเจ้าหมาน้อยยังน้อยอยู่ เรียกมาเสร็จก็อุ้มนะครับ พอทิ้งลงก็จะมีหัวใจเกิดขึ้นเหมือนกับเราได้หยอกกับเจ้าหมาน้อยของเราครับ ก่อนอื่นนะครับ การเล่นเกมผมก็จะมีการกด เอฟ หนึ่ง ไว้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่กดนะครับ ออกไปน่าจะมีเหตุการณ์ อยู่เหตุการณ์หนึ่ง เดี๋ยวผมจะเล่าไปตามเกมแล้วกันนะครับ พอมาปุ๊บจะมีตัวละคร ตัวหนึ่งมาที่บ้านของเรานะครับ ชื่อว่าแฮร์ริสนะครับ เป็นตำรวจ ประจำหมู่บ้านนะครับ บางทีผมก็ดูเขาเหมือนไปรษณีย์ครับ เพราะว่าเห็นมีมาส่ง จดหมายด้วยครับ เขาก็มาหาที่บ้านเรานะครับ ก็มีแบบว่าประมาณว่าสงสัยว่ามีคนเข้ามาในหมู่บ้านลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ เขาก็อธิบายนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าเจอยังไงก็ให้แจ้งเขาทันทีครับ พอแฮร์ริสออกไปนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกตัวละครหนึ่งเข้ามานะครับ เป็นลักษณะแต่งตัวเหมือนพ่อค้าคนจีน คลิปก่อนเราได้รู้จักเขาไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าเขาขายเมล็ดพันธุ์ในช่วงบ่าย ผมก็เลยไปซื้อที่โรงแรมนะครับ ก็เข้ามาในฟาร์มของเรานะครับ จนเดินเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับ เขาพูดคุยว่าจะมาขอพักที่นี่แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนเดินหลงทางมาอะไรแบบนี้ ยังไม่รู้จักเมืองนี้ดีครับ ผมขอกด เอฟ หนึ่ง ไว้ก่อนแล้วกันครับ เพื่อเซฟนะครับ อ่ะ ทิ้งเจ้าหมา ก่อนอื่น ผมแจ้งนิดหนึ่ง ถ้าอยากให้เหตุการณ์นี้สำเร็จนะครับ ตามลำดับเหตุการณ์นี้ต้องเข้ามาคุยกับ พ่อค้าคนจีนอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิด ออกไปเลยบางที quest นี้อาจจะไม่สำเร็จนะครับ เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดมี คนจีนคนนี้นะครับ ชื่อฮวนนะครับ เข้ามาแล้วให้เราออกไปตามหาแฮร์ริสนะครับ พอไปอาจจะไม่เจอก็ได้ แต่ตอนนี้ให้เข้ามาคุยทิ้งไว้ก่อน จากนั้น นะครับ เขาบอกว่าให้ไปหา แฮร์ริสนะครับ ตัวละครเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่มาตามหาบุคคลแปลกหน้าที่ลานกว้างที่จัดเทศกาลนะครับ แต่ว่า ผม คิดว่ายังยังไม่ไปนะครับ ตอนนี้มาทำภารกิจที่ ที่ฟาร์มของเราก่อนนะครับ คือไปเก็บของป่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็มาเก็บต้นหญ้าสีฟ้านะครับ น่าจะมีราคาที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับของป่า ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมยังไม่ได้ไปเช็คข้อมูลนะครับ อาศัยการจดจำที่พอจะจำได้ ส่วน ตรงนี้ก็จะมี หน่อไม้นะครับ คือผมเก็บตามลำดับการวิ่งก่อน เพราะว่า จอยไม่ค่อยดีครับ ลำดับการวิ่งก่อนเพราะว่าเก็บได้สามช่องนะครับ มันจะได้วิ่งแบบไม่เสียเวลาจนเกินไปครับ อ่ะ ลงบันไดไม่ตรง เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเล่นอย่างละหนึ่งวันในเกมตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปออกมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เข้ามาในเล้าไก่นะครับ ตรงนี้ก็จะ หยุดเวลาได้นะครับ เวลาไม่เดินครับ ครับก็ทิ้งไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมกด เอฟ หนึ่ง เซฟไว้อีกรอบหนึ่ง ว่าจะไปเก็บของป่าต่อแต่ลองวิ่งออกไปดูว่า เหตุการณ์ที่จะไปเจอแฮร์ริสนะครับที่ลานกว้างสแควร์นะครับที่จัดเทศกาลเนี่ยจะเจอเขาหรือเปล่าถ้าไม่เจอเดี๋ยวผมขออนุญาตกด ย้อนกลับมานะครับ เพราะเมื่อสักครู่นี้กด เอฟ หนึ่ง ไปแล้วนะครับ ทีนี้มันกดเร่ง speed ได้นะครับ อันนี้ขออนุญาต ก็จะวิ่งเร็วขึ้นครับ คือมันก็ทำให้ ประหยัดเวลาในการเล่นเกมครับ อย่าลืมแล้วกันนะครับ เข้ามาติดตามช่องก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเขาเพิ่งทำช่องช่องนี้ขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีช่องที่เปิดสร้างรายได้แล้วนะครับ เป็นช่องที่ อาจจะมีเนื้อหาสาระหลากหลายนะครับ ชื่อช่อง Elephant Studio นะครับ เดี๋ยวขึ้นเกี่ยวกับ ทางด้าน กราฟิกขึ้นมาให้ดูนะครับว่าช่องพิมพ์ว่ายังไงนะครับ อ่ะมาเจอแฮร์ริสนะครับ จะเห็นว่าเวลาไม่เดินนะครับ เข้าไปคุยกับ ทางด้าน แฮร์ริสนะครับ ตัวละครตัวนี้ครับ ก็ตรงนี้นะครับจะบอกว่าเราจะมาแจ้งแฮร์ริสว่าเราเจอ บุคคลแปลกหน้าที่บ้านของเราแล้วนะครับ ทีนี้พอเราแจ้งแฮร์ริสเสร็จแฮร์ริสก็แบบประมาณว่าจะ ไปดูที่บ้านของเรานะครับ แต่ไปไปมาๆเนี่ยตัวละคร ที่ชื่อว่าฮวนนะครับ ตอนนี้เรายังรู้จักในนามของคนแปลกหน้าที่มาวนเวียนในหมู่บ้านอยู่นะครับ ก็ดันโผล่มาที่มุมนี้เข้าไปคุยกับเขานิดหนึ่งครับ ทีนี้ตามเรื่องนะครับเขาก็บอกว่าให้เราวิ่งไปที่ บ้านของช่างไม้นะครับ บทสรุปจะอยู่แถวๆบ้านของช่างไม้ เพราะว่าทางด้านแฮร์ริสนะครับไปอยู่แถวนั้นแล้วนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่วิ่งไปทางบ้านของโยเดลฟาร์มนะครับ เพราะว่ากลัวที่จะได้ รับมามาเลี้ยงไม่ใช่ไม่อยากรับนะครับ ยังไม่พร้อมเพราะว่าถ้าจะรับเนี่ยผมจะต้องซื้อ แปรงขัดม้าที่ร้านอุปกรณ์ ร้านตีอุปกรณ์นะครับ มีทั้งแปรงขัดม้า มีทั้งกรรไกรตัดขนแกะนะครับ เป็นร้านของตัวละครที่ชื่อว่าไซบาร่าอยู่กับ หลานชายหรือลูกชายนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ยังจำชื่อตัวละครไม่ได้เดี๋ยวไปตาม step แล้วกัน จะวิ่งผ่านพอดีก็คือร้านทาง นี่ครับร้านร้านมุมนี้อ่ะให้ดูนิดหนึ่งร้านนี้แหละ แต่ไม่ได้เข้าไป ทีนี้ผมก็จะมาทำภารกิจในสวนต่อนะครับ ถ้ายังไม่ทำตอนนี้วิ่งไป ตามเหตุการณ์ ที่บอกกล่าวเมื่อสักครู่นี้ก่อนแล้วกันครับ มาที่บ้านของช่างไม้ที่ชื่อว่าก๊อตนะครับ อยู่กับหลุยส์นะครับ เมื่อวันวันเกิดของหลุยส์ ก็มีการมอบดอกไม้ให้นะครับ ยังไม่มีทุนที่จะซื้ออะไรมากมายให้เขาครับ อ่ะ เหตุการณ์นี้จะเห็นว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญเวลาก็เลยหยุดอยู่นะครับ พอเรามาคุยกับแฮรีสนะครับ แฮรีส เหมือนกับว่ามาที่ฟาร์มเราแล้วก็ไม่เจอนะครับ ก็เราก็บอกว่าเราเห็นฮวนอยู่ที่ ลานกว้างสแควร์นะครับ แปลผิดแปลถูกนี้ขออภัยนะครับ อันนี้ก็พอจะเล่าตามเนื้อเรื่องไปด้วยก็เลยจำได้แบบนี้ครับ ก็ไปอีกรอบ พอไปอีกรอบนี้นะครับ ก็เหมือน อ่าทางด้านฮวนก็โผล่มาในพื้นที่ตรงนี้อีก แต่เหมือนกับว่าแฮรีสก็จะกลับมานะครับ เพราะว่าเหมือนกับมาดักทัน โอ้ ก็เจอชายในชุดสีเหลืองคนนี้ครับ แต่งตัวแปลกๆ จากนั้นมาเขาก็ได้บอกว่าเขา เป็นพ่อค้านะครับ ขายนั่นขายนี่อะไรแบบนี้ครับ หลังจากสอบสวนนะครับ ก็เหมือนกับว่าเจอแต่เมล็ดพันธุ์ดอกไม้ เมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ เพราะว่าคนที่น่าสงสัยนี้เป็นพ่อค้านะครับ แต่ทางแฮรีสก็คล้ายๆกับว่าเขายัง ไม่ค่อยจะไว้ใจอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็ไล่ไปตามเนื้อเรื่องครับ เขามี ไม่แน่ใจว่าเป็น Super Apple หรือเปล่าที่เขา ขายนะครับ ราคาตั้งห้าร้อย ขายแพงมาก ต่างคนก็ต่างงงเป็นจุดๆครับ จริงๆจะกดเร่ง speed รีไปก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากให้ไปตาม step ของเกม อ่ะ แป๊บหนึ่งจอยไม่ดี กด เอฟ หนึ่ง นะครับ save ไว้อีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็ ก็กดคุยไปอีกรอบหนึ่ง คือผมเล่นเพื่อความแน่ใจนะครับ ให้มันมีบทสนทนาเกิดขึ้น ตามลำดับเกมนะครับ ตอนนี้ ผม เหมือนที่บอกครับ ผมเล่นเกมนี้ค่อนข้างจะอินดี้นิดหนึ่งครับ จะไม่ค่อยบ้าไปขุดแร่อะไรมากนะครับ ก็มาเก็บ ต้นหญ้า นะครับ จะมีทั้งหมดสองต้นขึ้นมาทุกวันนะครับ มี หน่อไม้ คือเล่นแบบเรียบๆง่ายๆนะครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามัน มีอะไรมาพูดคุยในแต่ละวันครับ ผมจะไม่เล่นแบบ เร่งจนเกินไป แม้ว่าจะใส่สูตร สมัยก่อนเขาจะเรียก Action Replay อันนี้ แร่สีสีเงินนะครับ ผมจำมูลค่ามันไม่ได้ว่ากี่บาท กด ปุ่มเพื่อ เช็คดูนะครับ ก็สามารถเอาไปอัปเดตอุปกรณ์ ได้เหมือนกันนะครับ ทั้ง Hammer น่าจะค้อนแล้วก็ Watering Can นะครับ เครื่องมือบัวรดน้ำนะครับ โอเค save ก่อน เดี๋ยวโยนทิ้งเหมือนรอบก่อน เหมือนคลิปก่อนต้องว่าอย่างนี้ ตอนนี้ในเกมก็เป็นช่วงเวลา สิบนาฬิกา สิบนาทีนะครับ ผมก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ ตรงนี้ในฟาร์มเพื่อที่จะจัดการฟาร์มให้ ดูเรียบร้อยหน่อยครับ ทีแรกว่าจะเอาเคียวออกมานะครับ แต่ว่าผมมองว่าการใช้เคียวเนี่ยมันจะทำให้ ตัวละครเหนื่อยเร็วนะครับ แหมมาอยู่ตรงนี้ผมก็กลัวว่าจะมอบแร่ให้กับคนแคระ เพราะว่าคนแคระไม่ค่อยจะชอบแร่นะครับ ดูจากสีหน้า โยนขายไป โอเค ผมกด save แล้วนะครับ กด เอฟ หนึ่ง อีกรอบ ข้อดีก็ตรงนี้ครับ save ระหว่างการเล่นเกมครับ ผมมีวิธีการดูแลแปลงผักผมบางคนก็มีหลายๆแบบนะครับ แต่ผม มีวิธีของผมอยู่อย่างนึงคือ ผมรู้สึกว่ามันพอดีนะครับในการ จัดการแปลงผักนะครับ ไม่ได้ใส่สูตรเหนื่อยหรือว่าสูตรต้านทานโรคภัยนะครับ คือเล่นไปเนี่ยจะมี การเหนื่อยของตัวละครแน่นอน ก็เลยเพิ่มอรรถรสมีวิธีแก้เหนื่อยก็คือไป แช่บ่อน้ำแร่นะครับ สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนี้ก็ ดีขึ้นนะครับ หนึ่งชั่วโมงในเกมนะครับ ดูได้จากตัว นาฬิกา ทาง ขวามือข้างบนนะครับ คือผมจะจัดการอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวกด select ก่อน แล้วก็กดปุ่ม start นะครับ เดี๋ยวกด เอฟ หนึ่ง อีกรอบ นี่จะเห็นลักษณะของแปลงผักของผมนะครับ จะบูรณะอีกเยอะเลยนะครับ กว่าจะเคลียร์หมด เพราะว่าต้องอัปเกรดอุปกรณ์เพื่อมาทำลายเกี่ยวกับ ก้อนหิน แล้วก็ ตอของต้นไม้นะครับ ขุดไปต่อครับ ปึ๊บ บางอย่างก็ยังไม่ได้เคลียร์ทำลายตอนนี้นะครับ คือว่าจะโยนทิ้งเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ใกล้กับคนแคระก็กลัวจะไปมอบ ต้นหญ้าให้ ผมขุดอยู่ประมาณนี้นะครับ คือ จัดตารางไว้ประมาณนี้ ทีนี้นับไปสองช่อง นี่คือวิธี จัดการแปลงผักในลักษณะที่ ผมวางแผนไว้ครับ คือถ้าเหนื่อยมากเนี่ยไปนอนนอนพักเลยก็ได้ตื่นเช้ามาสภาพร่างกายในในตัวละครนี้ก็ จะดีเหมือนเดิมนะครับ คือถ้าใครเล่นแบบอึดๆกลางคืนไม่พักผ่อนเนี่ยก็อาจจะไปแช่น้ำแร่หรือว่าอาจจะใส่สูตรนะครับ แต่ผม เล่นแบบ พอผลิตคลิปออกมาด้วย พอได้พูดคุยกับทุกท่านที่ เข้ามาติดตามหรือว่าคอมเมนต์แบบนี้ครับ ยังไม่มีอะไรมากนะครับในช่วงแรก ดูเหมือนจะ ดูน่าเบื่อนะครับ อ่าเริ่มเหนื่อยละ เหนื่อยนี่เขาก็จะมีเหนื่อยตามลำดับตามสเต็ปของร่างกายนะครับ ถ้าลองเล่นดูก็อาจจะจะติดนะครับ บอกไว้ก่อน เหนื่อยในลำดับที่สองแล้วนะครับ ผมจะทำอ่าบอกไว้ก่อนแล้วกัน ผมจะทำแปลงยาวๆอย่างนี้ทั้งหมด หก แปลงด้วยกันนะครับ ผมคำนวณจากเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ ที่จะมี อ่าฤดูกาลละ ละหกหรือห้านี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าผม ผมแพลนไว้ด้วยว่าแต่ละเดือนอาจจะไม่ได้ปลูก พร้อมกันหมดนะครับ แต่ละวันก็จะได้เงินน้อยหน่อยเพราะว่าผมเอาเวลามาทำแปลงผักนะครับ วันนี้ถือว่าผมทำสำเร็จไป สองแปลงนะครับ มาคุยละเขาก็มารับคล้ายๆกับ product ในในร้านเราที่จะไปขายนะครับ แต่ว่ามันมันมีนิดหน่อยก็พอจะได้เงิน แต่เขาก็ไม่ค่อยรู้สึกจะหน้าตาคือขายได้มากเนี่ยเขาจะมีหน้าตาแบบอารมณ์ดีมาก โอ้โห คุณเก็บผลผลิตได้ขนาดนี้เชียว เดี๋ยวสักครู่เปิดให้ดูนะครับ ดูต่อไม้นะครับ ก็ สิบเอ็ด อันละ ส่วนเงินวันนี้มี เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ คือก่อนจะเรียกเจ้าสุนัขก่อน จริงๆเข้านอนเลยก็ได้นะครับ ตื่นเช้ามาก็ร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ผมอยากจะไปแช่ในบ่อน้ำพุให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อันนี้แปลงก็เริ่มที่จะเป็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ที่เหลือก็ยังมีอีกหลาย quest ที่ทำนะครับ รวมไปถึงผมวางแผนที่จะปลูกดอกไม้ด้วย มันก็มีประโยชน์อยู่อย่างหนึ่งก็คือทำให้มีผึ้งนะครับ มาทำรังอยู่ที่บ้าน ก้อนหินผมก็โยนทิ้งในบ้านนี่แหละ โอเค ก็ตอนนี้เดี๋ยวกด เอฟ หนึ่ง ไว้อีก เซฟเกมไว้ เหมือนที่บอกนะครับ ผมจะไป แช่น้ำแร่นะครับ สักชั่วโมงหนึ่งในเกมนะครับ เวลาของเกม หกโมงสิบ อ่า หกโมงยี่สิบ ผมก็จะลุกขึ้นตอน หนึ่งทุ่มนะครับ หรือ เจ็ด พี เอ็ม สิบนาทีนะครับ ยี่สิบนาที อ่ะ เมื่อกี้นี้ เหมือนที่บอกครับ มันเร่งสปีดได้ ผมกด เอฟ สี่ นะครับ น่าจะเร็วขึ้น โอเค ประมาณนี้ คือจะไปขุด ดินขุดอะไรทำนู่นทำนี่ต่อ หรือบางคนก็ขุดแร่ต่อเพื่อหาเงินเยอะๆ เล่นแบบอินดี้มันจะได้มีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะ เพราะจะมีช่วงน่าเบื่อพอเราทำอะไรสำเร็จมีทั้งบัวมีทั้ง ทั้งแกะไก่อะไรแบบนี้กว่าจะดูแลแต่ละวันนี้ ค่อนข้างจะน่าเบื่อเหมือนกัน โอเค เข้ามาในบ้านยังไม่ถึงสองทุ่มนะครับ เจ้าหมาจะไม่หลับ ถ้าปกติเลยสองทุ่มไปเนี่ยจะหลับแล้ว โอเคนะครับ ผมก็กด เอฟ หนึ่ง ไว้อีกรอบหนึ่งเพื่อกันพลาดนะครับ แล้วก็ เซฟเหมือนเดิมนะครับ มาที่ไดอารี่ตรงนี้นะครับ คือรูปแบบจะเหมือนเอ่อเกมเครื่องเกม PlayStation หนึ่ง นะครับ มีเซฟ สองช่องนะครับ ผมก็ใช้ Memory Card แรกนะครับ อันนี้อ่านตามตัวแต่จริงๆก็เซฟอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ อย่างสม่ำเสมอครับ เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันครับ